สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่สี่นะครับสำหรับรายวิชาภาษาไทยพทสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดถึงบทที่ห้านะครับ หลักการใช้ภาษานะครับ การใช้ทักษะทางภาษาในการแสวงหาความรู้ การระดมความคิด การประชุม การวิเคราะห์ การประเมิน การเข้าใจระดับของภาษา สามารถใช้พูดและเขียนได้ดีทำให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อส่วนตนและส่วนรวม ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไทยครับ ขอบเขตของเนื้อหาในบทนี้นะครับ ก็จะพูดถึง หนึ่ง การใช้คำและการสร้างคำในภาษาไทย สอง การใช้เครื่องหมายวรรคตอนและอักษรย่อ สาม ชนิดและหน้าที่ของประโยค สี่ หลักในการสะกดคำ ห้า คำราชาศัพท์ หก การใช้สำนวนสุภาษิตคำพังเพย เจ็ด หลักการแต่งคำประพันธ์ประเภทต่างๆ และ แปด การใช้ภาษาที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการครับ การใช้คำ การสื่อสารด้วยการพูดและเขียนจะมีประสิทธิภาพหรือสื่อสารได้ดีนั้น ต้องใช้คำให้ถูกต้อง โดยใช้คำที่มีความหมายชัดเจน ใช้คำให้ถูกกาลเทศะและบุคคล การใช้เครื่องหมาย การเว้นวรรคตอน การสะกดการันต้องถูกต้อง ซึ่งมีหลักการดังนี้ หนึ่ง ใช้คำให้ถูกต้องเหมาะสมกับประโยคและข้อความ สอง ควรใช้คำให้ถูกต้องตามหลักของภาษา สาม ควรแบ่งวรรคตอนของคำไทยให้ถูกต้อง เพราะหากแบ่งวรรคตอนผิดก็จะทำให้ความหมายผิดไปได้ สี่ ใช้ลักษณะนามให้ถูกต้อง บางลักษณะนามเป็นลักษณะนามพิเศษ หรือลักษณะพิเศษของภาษาไทยนะครับ เราก็ควรที่จะใช้ลักษณะนามให้ถูกต้องด้วย แล้วก็ห้า ใช้คำให้ตรงความหมาย คำไทยหนึ่งคำมีความหมายได้หลายอย่าง บางคำอาจมีความหมายโดยตรง บางคำอาจมีความหมายแฝงก็เป็นได้นะครับ หก การใช้คำที่มีความหมายแฝงหรือความหมายโดยนัย เราต้องศึกษาที่มาของคำและดูสภาพแวดล้อม เราจะทราบถึงความหมายแฝงและความหมายโดยนัยของคำนั้น เจ็ด ใช้คำที่ตัวสะกดการันให้ถูกต้องในการเขียน เพราะคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนสะกดการันต่างกัน ย่อมมีความหมายที่ต่างกัน การสร้างคำ คำที่ใช้ในภาษาไทยดั้งเดิม ส่วนมากจะเป็นคำเพียงพยางค์เดียว คือ พี่ น้อง เดือนดาว จอบ ไถ หมู หมา กิน นอน ดี ชั่ว สอง สาม เมื่อโลกวิวัฒนาการไปมีสิ่งแปลกใหม่เพิ่มขึ้น ภาษาไทยก็จะมีการพัฒนาทั้งรูปคำและเพิ่มคำจำนวนมากนะครับ หรือเพิ่มจำนวนคำ เพื่อให้มีคำในการสื่อสารให้เพียงพอกับการเปลี่ยนแปลงของวัตถุสิ่งของและเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยการสร้างคำ ยืมคำ และเปลี่ยนแปลงรูปร่างคำ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ แบบสร้างคำ แบบสร้างคำคือวิธีการนำอักษรมาผสมเป็นคำเกิดความหมายและเสียงของแต่ละพยางค์ในหนึ่งคำ จะต้องมีส่วนประกอบสามส่วนเป็นอย่างน้อย คือสระพยัญชนะและวรรณยุกต์ อย่างมากก็ไม่เกินห้าส่วนก็คือสระพยัญชนะวรรณยุกต์ตัวสะกดตัวการัน รูปแบบของคำ คำไทยที่ใช้อยู่ปัจจุบันมีทั้งคำที่เป็นคำไทยดั้งเดิม คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ คำศัพท์เฉพาะทางวิชาการ คำที่ใช้เฉพาะในการพูด คำชนิดต่างๆเหล่านี้มีชื่อเรียกตามลักษณะและแบบสร้างของคำ เช่น คำมูล คำประสม คำสมาส คำสนธิ คำพ้องเสียง คำพ้องรูป คำเหล่านี้มีลักษณะพิเศษเฉพาะ นักศึกษาสามารถเข้าใจลักษณะความแตกต่างของคำเหล่านี้ได้จากแบบสร้างของคำ ความหมายและแบบสร้างของคำชนิดต่างๆ คำมูลเป็นคำเดียวที่มิได้ประสมคำอื่น อาจมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ เมื่อแยกพยางค์แล้ว แต่ละพยางค์ไม่มีความหมายหรือมีความหมายเป็นอย่างอื่น ไม่เหมือนเดิม คำภาษาไทยที่ใช้มาแต่เดิมส่วนใหญ่เป็นคำมูลที่มีพยางค์เดียวโดดๆ เช่น พ่อ แม่ กิน เดิน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบสร้างคำมูลนะครับ ต่อไปคำประสม คำประสมเป็นคำที่สร้างขึ้นใหม่โดยนำคำมูลทั้งสองคำขึ้นไปมาประสมกัน เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นอีกหนึ่งคำนะครับ หนึ่ง เกิดความหมายใหม่ สอง ความหมายคงเดิม สาม ความหมายให้กระชับขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบสร้างคำประสมนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็สามารถศึกษาได้ด้วยตนเองในหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นคำสมาสนะครับ คำสมาสเป็นวิธีสร้างคำใหม่ในภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ โดยนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประกบกันคล้ายคำประสม แต่คำที่มาประกอบแบบคำสมาสนั้นนำมาประกอบหน้าศัพท์ การแปลคำสมาสจึงแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างเช่น บรม ยิ่งใหญ่ครูนะครับ ก็จะเป็นบรมครู ครูผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ต่อไปคำสนธินะครับ คำสนธิก็คือการเชื่อมเสียงให้กลมกลืนกันตามหลักไวยากรณ์บาลีสันสกฤตนะครับ เป็นการเชื่อมอักษรให้ต่อเนื่องกันเพื่อตัดอักษรให้น้อยลง ทำให้คำพูดสละสลวยนำไปใช้ประโยชน์ในการแต่งคำประพันธ์นะครับ เรื่องที่สองนะครับ การใช้เครื่องหมายวรรคตอนและอักษรย่อ การใช้เครื่องหมายวรรคตอน ภาษาไทยมีวิธีการเขียนคำติดต่อกันไป เมื่อจบข้อความแล้วจึงเว้นวรรค ดังนั้นในการเขียนหนังสือจึงต้องมีการแบ่งวรรคตอน และใช้เครื่องหมายวรรคตอนประกอบการเขียนให้ถูกต้อง เพื่อช่วยให้เข้าใจความหมายได้ชัดเจนขึ้นไม่ผิดเพี้ยนไปจากวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายที่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่าจุลภาคนะครับ เราก็จะเป็นการเขียนตามแบบภาษาอังกฤษนะครับ เครื่องหมายที่สองเป็นเครื่องหมายปรัสนีหรือเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะครับ อันนี้นักศึกษาก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องหมายที่สามนะครับ เครื่องหมายอัศเจรีนะครับ อัศเจรีนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เครื่องหมายที่แสดงถึงความประหลาดใจนะครับมหัศจรรย์ใจใช้เขียนหลังคำอุทานนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นเครื่องหมายที่สี่นะครับ เราจะเรียกว่าณขลิขิตนะครับ หรือเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองนะครับ เราจะเขียนเพื่ออธิบายคำที่เราจะเขียนแทรกเข้าไปนะครับ และต่อไปเครื่องหมายที่ห้านะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายอัญประกาศนะครับ ก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ อย่างเช่นอัญประกาศเปิด อัญประกาศปิดนะครับ ที่ให้ผู้อ่านได้สังเกตเป็นพิเศษนะครับ ต่อไปเครื่องหมายมยมกหรือยมกนะครับ ก็เขียนไว้หลังคำที่เป็นคำซ้ำนะครับ ให้อ่านสองคำหรือสองรอบนั่นเองนะครับ เครื่องหมายที่เจ็ดนะครับ สัญญาประกาศนะครับ สัญญาประกาศก็เป็นการเหมือนกับการเน้นข้อความหรือเน้นความสำคัญให้กับผู้อ่านนะครับ เครื่องหมายที่แปดนะครับ บุพสัญญานะครับ หรือที่เรียกเครื่องหมายฟันหนูนะครับ ก็สามารถใช้เป็นเครื่องหมายแทนคำพูดหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่ด้านบนของเครื่องหมายนี้นะครับ ต่อไปเครื่องหมายที่เก้านะครับยติพังหรือเครื่องหมายขีดเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้ขีดระหว่างคำที่เขียนแยกพยางค์กันนะครับ อย่างเช่นการเขียนคำอ่านนะครับ ให้เราอ่านออกได้ง่ายนะครับ และเครื่องหมายที่สิบนะครับไปยาน้อยนะครับไปยาน้อยนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับที่เขียนหลังข้อความนะครับ ให้เป็นการย่อนะครับ อย่างเช่น กรุงเทพไปยาน้อยนะครับ ถ้าคำเต็มเราก็จะอ่านว่ากรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับสำหรับเครื่องหมายที่สิบเอ็ดนะครับไปยานใหญ่นะครับไปยานใหญ่เราก็จะใช้เป็นเครื่องหมายที่มีข้อความเยอะๆนะครับ เราก็เขียนเครื่องหมายไปยานใหญ่ต่อท้ายนะครับ อย่างเช่นเขาปลูกผักกาดผักบุ้งผักคะน้า แล้วก็ไปยานใหญ่นะครับ แสดงว่า เครื่องหมายนี้นะครับ ก็จะมีพืชผักเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้านักเรียนจะอ่านอาจจะบอกว่าเขาปลูกผักกาดผักบุ้งผักคะน้าละอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ และก็เครื่องหมายที่สิบสองนะครับ เรียกว่าจุดไข่ปลานะครับ จุดไข่ปลานะครับ ก็มักจะนิยมใช้เป็นเครื่องหมายจุดๆๆๆแทนนะครับ เครื่องหมายที่สิบสามนะครับ เครื่องหมายจุดหรือเครื่องหมายมหัพภาคนะครับ เราก็จะใช้เขียนหลังอักษรย่อนะครับ หรือหลังตัวอักษรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่คุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ และต่อไปนะครับ เครื่องหมายที่ สิบสี่ นะครับ เรียกว่ามหัสสัญญานะครับ เป็นการเขียนย่อหน้าหรือขึ้นบรรทัดใหม่ไม่มีรูปร่างและก็ไม่มีเครื่องหมายนะครับ เป็นการเหมือนย่อหน้าเข้ามานะครับ ต่อไปอักษรย่อนะครับ อักษรย่อก็คืออักษรที่ใช้แทนคำหรือข้อความเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการสื่อสาร ลักษณะของอักษรย่ออาจเป็นอักษรตัวเดียว อักษรสองตัว หรือมากกว่านั้น แล้วมีจุดหนึ่งจุดก็คือมหัพภาคนะครับ ข้างหลัง หรือจุดระหว่างตัวอักษรแล้วแต่การกำหนดนะครับ หลักการเขียนและการอ่านอักษรย่อนะครับ ก็หนึ่งการเขียนอักษรย่อของคำต่างๆมีวิธีการและหลักการซึ่งราชบัณฑิตยสถานโดยคณะกรรมการการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการใช้ภาษาได้กำหนดไว้ว่า หนึ่ง ใช้พยัญชนะต้นของพยัญพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อนะครับ อย่างเช่น จังหวัดก็จะใช้เป็นตัวจอจานแล้วก็มหัพภาคหรือตัวจุดนั่นเองนะครับ สอง ถ้าเป็นคำสมาสให้ถือว่าเป็นคำเดียวและใช้พยางค์ต้นของพยางค์แรกเพียงตัวเดียวนะครับ เช่นอย่างมหาวิทยาลัยเราก็จะใช้ตัวมอม้าแล้วก็จุดนะครับ แล้วก็หรือมอม้าแล้วก็ตัวมหัพภาคนะครับ สาม คำประสมนะครับใช้พยัญชนะต้นของแต่ละคำนะครับ อย่างเช่นชั่วโมง เราก็ใช้ชมจุดนะครับ แล้วก็ สี่ ถ้าคำประสมประกอบด้วยคำหลายคำมีความยาวมาก อาจเลือกเฉพาะพยัญชนะต้นของคำที่เป็นใจความสำคัญ ทั้งนี้ไม่ควรเกินสี่คำนะครับ อย่างเช่นคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราก็จะใช้คำว่าสพทจุดนะครับ สอง การเขียนรหัสตัวพยัญชนะประจำจังหวัดนะครับ อันนี้ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าด้วยงานสารบัญนะครับ โดยไม่มีจุดมหัพภาคต่อท้าย อย่างเช่นกระบี่ก็ย่อเป็นกบนะครับพยก็ย่อมามาจากพะเยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปเรื่องที่สาม ชนิดและหน้าที่ของคำ ชนิดของประโยคนะครับ เมื่อเราทราบลักษณะของประโยคแล้วก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคชนิดต่างๆ เพิ่มเติมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือประโยคความเดียวนะครับ หนึ่ง ประโยคความเดียว ประโยคชนิดนี้คือประโยคที่มุ่งกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียว สิ่งนั้นอาจเป็นคนสัตว์ เหตุการณ์ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือสิ่งนั้นแสดงกิริยาอาการหรืออยู่ในสภาพอย่างเดียวกัน เช่น นกเกาะต้นไม้ นายแดงไถนาเป็นต้นนะครับ อันนี้ลักษณะก็คือมีใจความสำคัญเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ความเอาประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปนะครับ มารวมเข้าด้วยกันโดยใช้คำเชื่อมเหล่านั้นเข้าด้วยนะครับสามนะครับ ประโยคความซ้อนนะครับ ก็คือประโยคที่มีข้อความหลายประโยคซ้อนรวมอยู่ในประโยคเดียวกันนะครับ เพื่อให้ข้อความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงหน้าที่ของประโยคนะครับ ประโยคชนิดต่างๆ สามารถบอกความหมายได้ตามเจตนาของผู้ส่งสารและการสื่อสารกันนะครับ ผู้ส่งสารอาจมีเจตคติในหลายประการนะครับ ประโยคจึงทำหน้าที่ต่างๆกันไป เช่น บอกกล่าว เสนอแนะ ชี้แจง อธิบาย ซักถาม วิงวอน สั่งการนะครับ ซึ่งอาจแบ่งหน้าที่ของประโยคได้สี่ประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง รูปประโยคบอกกล่าวหรือบอกเล่านะครับ ประโยคลักษณะนี้โดยปกติจะมีประธานกริยาและอาจมีกรรมด้วยก็ได้นะครับ สอง รูปประโยคปฏิเสธ ประโยคนี้จะแตกต่างจากประโยคบอกกล่าว หรือประโยคบอกเล่า ตรงที่มีคำว่าไม่ หรือคำที่มีความหมายในในทางปฏิเสธนะครับ อย่างเช่น หาไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ สาม ประโยคคำสั่งและขอร้อง ประโยครูปนี้มีลักษณะเด่นคือมีแต่ภาคแสดงเสมอส่วนประธาน ซึ่งต้องเป็นบุรุษที่สอง ให้ละเว้นในทางที่เข้าใจนะครับ สี่ รูปประโยคคำถาม ประโยครูปนี้ทำหน้าที่เป็นประโยคคำถามวางอยู่ตอนท้าย หรือตอนต้นของประโยคก็ได้นะครับ คำแสดงคำถามแบ่งออกเป็นสองประโยคประเภทนะครับ คำแสดงคำถามแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง คำแสดงคำถามที่ผู้ส่งสารต้องการตอบเป็นใจความใหม่นะครับ สอง คำแสดงคำถามที่ผู้ส่งสารต้องการตอบเพียงใช่หรือไม่นะครับ เรื่องที่สี่ หลักในการสะกดคำ สะกดอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ การใช้ภาษาในการสื่อสารไม่ว่าจะด้วยการพูดและการเขียนหรืออ่านจำเป็นต้องใช้ให้ถูกต้องโดยมีหลักการดังนี้ การใช้ตัวสะกดนะครับ ถ้าเป็นคำภาษาไทยแท้จะใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดเช่น จง บิน ชม เชย เดียว ปัก รถ พบ นะครับ ส่วนคำภาษาไทยที่มาจากภาษาต่างประเทศนั้น มีทั้งสะกดตรงตามมาตราและใช้สะกดหลายตัวตามรูปศัพท์เดิมนะครับ โดยเฉพาะภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ อย่างเช่นคำในภาษาไทยที่มาจากภาษาเขมร ภาษาบาลี สันสกฤตบางคำ และคำที่มาจากภาษาอื่นที่ใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับ คำไทยที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต เช่น ทาน คำไทยที่มาจากภาษาอื่น เช่น มังคุด นะครับ เป็นต้น ต่อไปเรื่องที่ห้านะครับ คำราชาศัพท์นะครับ ราชาศัพท์แปลตามศัพท์ หมายถึง ถ้อยคำสำหรับพระราชา แต่ตามตำราหลักภาษา ได้ให้ความหมายเกินขอบเขตไปถึงถ้อยคำภาษาสำหรับบุคคลสามประเภทคือ หนึ่ง ศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ สอง ศัพท์ที่ใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ สาม ศัพท์ที่ใช้สำหรับสุภาพชนนะครับ หนึ่ง ศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะครับคำศัพท์ประเภทนี้เราจะได้ฟังหรืออ่านบ่อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวหรือเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระมหากษัตริย์นะครับ และพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆ ลักษณะของราชาศัพท์ประเภทนี้มีลักษณะเด่นที่น่าสนใจก็คือ การใช้คำว่าทรงเพื่อให้เป็นคำกริยานะครับ อย่างเช่นทรงเล่นทรงร้องเพลง ทรงออกกำลังกาย หรือทรงช้าง ทรงม้า ทรงเรือใบนะครับ ทรงพระอักษร ทรงพระสำราญ ทรงพระราชนิพนธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้คำว่าทรง ต่อไปใช้คำไทยนำหน้าคำที่เป็น ราชาศัพท์อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น ทอดพระเนตรนะครับ ใช้คำว่าต้นหรือหลวงนะครับ ลงท้ายคำนามหรือกริยานะครับ เสด็จประพาสต้น พระแสงปืนต้น เครื่องต้น รถหลวง เรือหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ คำราชาศัพท์นะครับ สอง คำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ พระภิกษุนะครับเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพจากบุคคลทั่วไป ในฐานะที่เป็นผู้ทรงศีลและเป็นผู้สืบพระศาสนา การใช้ถ้อยคำจึงกำหนดขั้นไว้ต่างหากอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับคำที่ใช้สำหรับสุภาพชนนะครับ การใช้ถ้อยคำสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับจำเป็นต้องใช้ให้สมฐานะและเกียรติยศ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่ติดต่อสื่อสารกัน จะต้องคำนึงถึงเพศ อายุ และตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับ นอกจากนั้นเวลาและสถานที่ยังเป็นเครื่องกำหนดอีกด้วยว่าควรเลือกใช้ถ้อยคำอย่างไรจึงจะเหมาะสมนะครับ เรื่องที่หกนะครับเราจะมาพูดถึงการใช้สำนวนสุภาษิตคำพังเพย คนไทยนิยมใช้ภาษา ถ้อยคำสำนวนที่สละสลวยไพเราะเสนาะหู และสะดวกแก่การออกเสียงนะครับ ลักษณะ นิสัยของคนไทยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอยู่แล้ว เวลาพูดหรือเขียนจึงนิยมใช้ถ้อยคำสำนวนปนอยู่เสมอ ถ้อยคำสำนวนต่างๆเหล่านี้นะครับ ช่วยให้การสื่อสารความหมายชัดเจน ได้ความไพเราะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้ดีนะครับ บางครั้งใช้เป็นการสื่อสารความหมายเพื่อเปรียบเปรยได้อย่างคมคายนะครับ ลึกซึ้ง ซึ่งเหมาะกับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทย ซึ่งแสดงถึงอัธยาศัยที่ดีต่อกันเป็นพื้นฐานครับ ประเภทของถ้อยคำสำนวน หนึ่ง ถ้อยคำสำนวนเป็นสำนวนคำที่เกิดจากการผสมคำแล้วเกิดคำใหม่ เช่นคำผสมคำซ้อน หรือคำที่เกิดจากการผสมคำหลายคำ ผสมกันเป็นลักษณะสัมผัสคล้องจอง มีความหมายไม่แปลตรงตามรูปศัพท์นะครับ แต่มีความหมายในเชิงอุปมา ต่อไปคำพังเพย หมายถึงถ้อยคำที่กล่าวขึ้นมาลอยๆ เป็นกลางๆนะครับ มีความหมายเป็นคติสอนใจ สามารถนำไปตีความแล้วนำไปพูดได้ หรือเขียนได้เหมาะสมกับเรื่องที่เราต้องการสื่อสารความหมายได้นะครับ มีลักษณะคล้ายคลึงกับสุภาษิตมาก อาจเป็นคำติชมหรือแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่อไปเรื่องที่เจ็ดเรามาพูดถึงหลักการแต่งคำประพันธ์นะครับ การแต่งคำประพันธ์ คำประพันธ์มีหลายรูปแบบหลายประเภท เช่น กาพย์กลอนโคลงฉันท์ การศึกษาและการฝึกแต่งกาพย์กลอนโคลงฉันท์ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมการใช้ภาษาวรรณศิลป์ของคนไทยนะครับ การแต่งกาพย์นะครับคำประพันธ์ร้อยกรองประเภทกาพย์มีหลายแบบเรียกชื่อต่างๆกันไปนะครับ ตามลักษณะคำประพันธ์ที่แตกต่างกัน เช่น กาพย์ยานี กาพย์ฉบัง กาพย์สุรังคณากาพย์ขาดไม้ เป็นต้นนะครับ เรื่องที่แปดนะครับ การใช้ภาษาที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับ ภาษาที่ใช้มีระดับในการใช้ หนังสือเรียนบางเล่มแบ่งภาษาออกเป็นสามระดับ โดยเพิ่มภาษากึ่งทางการ แต่ในหนังสือนี้แบ่งแค่สองระดับนะครับ ก็คือใช้ภาษาที่เป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการนะครับ ภาษาทางการหมายถึงภาษาที่ใช้อย่างเป็นทางการ มีลักษณะเป็นแบบพิธีถูกต้องตามแบบแผนของภาษาเขียน มีทั้งเสียงเคร่งขรึมจริงจัง อาจเรียกภาษาแบบแผนก็ได้นะครับ ภาษาทางการมักใช้ในการเขียนหนังสือราชการ การกล่าวรายงาน คำกล่าวเปิดงาน การแสดงสุนทรพจน์ หรือการเขียนตำราทางวิชาการ และก็ภาษาไม่เป็นทางการนะครับ ภาษาไม่เป็นทางการหมายถึงภาษาที่ใช้ถ้อยคำง่ายๆ น้ำเสียงเป็นกันเองไม่เคร่งเครียด แสดงความใกล้ชิดสนิทสนมกันระหว่างผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารนะครับ อาจเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาปากก็ได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูก็จะมอบหมายงานชิ้นที่หกให้กับนักศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับงานชิ้นที่หกของนักศึกษานะครับ ก็คือให้นักศึกษานะครับ ฝึกเขียนอักษรย่อประเภทต่างๆจำนวน สามสิบ คำนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี สุดท้ายนะครับ สวัสดีครับ